แปลกแต่จริง ชัยชนะครั้งแรกของกระทิงดุไม่ได้มาจากทีม Red Bull สวัสดีแฟน เอฟ วัน ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมิน F วัน Thailand จะขอนำเสนอเรื่องราว ที่หลายท่านอาจจะคาดไม่ถึงกับชัยชนะครั้งแรกของกระทิงดุนั้นไม่ได้มาจากทีม Red Bull ตลอดระยะเวลากว่า สิบหก ปี นับตั้งแต่ทีม Red Bull Racing ส่งทีมลงแข่งขันรายการฟอร์มูล่าวันชิงแชมป์โลกเมื่อปี สองพันห้า จากการเข้าซื้อกิจการต่อจากทีมเสือเผ่นจากัวเรซซิ่ง และอย่างที่หลายคนทราบ กระทิงดุนั้นไม่ได้มีแค่ทีมเดียว แต่มีกระทีมกระทิงน้องในนามสคูเดเรียโตโรโรโซที่ปัจจุบันได้ rebrand ใหม่เป็นทีม Alpha Tauri เรียบร้อยแล้ว โดยทีมน้องที่ว่านี้เกิดช้ากว่าทีมพี่เพียงแค่ปีเดียว โดยพวกเขาซื้อทีมต่อจากทีมมินาดี้ทีมเก่าแก่จากประเทศอิตาลี ที่กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอยู่ในขณะนั้น ทว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงคือชัยชนะครั้งแรกของครอบครัวกระทิง ไม่ได้เกิดจากทีมชุดใหญ่อย่าง Red Bull แต่อย่างใด แต่มาจากทีมน้องก็คือโตโรโรโซต่างหาก ด้วยฝีมือการควบกระทิงสายพันธุ์ เอส ที อาร์ สาม สุดสะเดาของเด็กหนุ่มชาวเยอรมันผมสีทองนามว่าเซบาสเตียนเวทเทล ดาวรุ่งผู้ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะกลายเป็นแชมป์โลกในอีก สาม ปีถัดมา พร้อมเถลิงบัลลังก์แชมป์ฟอร์มูล่าวันรวดเดียว สี่ สมัยซ้อนระหว่างฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม โดยถ้วยแชมป์อันดับหนึ่งที่ว่านี้เกิดขึ้นท่ามกลางสายฝนที่โปรยลงมาในรายการอิตาเลียนกลางปี สองพันแปด ณ สนามมอนซา นอกจากมันจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงครั้งแรกและครั้งเดียวจวบจนถึงทุกวันนี้ที่โตโรโซทำได้ แต่สิ่งที่เกินความคาดหมายมิได้มีเพียงเท่านั้น เพราะเมื่อจบฤดูกาลดังกล่าว ทีมโตโรโซกลับมีผลงานที่ดีกว่าทีมพี่อย่างเรดบูลอีกด้วย โดยทีมโตโรโซทำอันดับของคะแนนรวมชิงแชมป์โลกประเภททีมผู้ผลิตเข้ามาติดอันดับที่ หก มี สามสิบเก้า คะแนน ด้วยฝีมือของเซบาสเตียนเวทเทลและเซบาสเตียนโบเดส และทีมเรดบูลที่ในขณะนั้นมีเดวิดคูทาร์และมาร์คเวบเบอร์ เป็นสองนักขับของทีม ทำได้เพียง ยี่สิบเก้า คะแนน ติดอันดับ เจ็ด ของคะแนนชิงแชมป์โลกประเภททีมผู้ผลิต ส่วนชัยชนะครั้งแรกของทีม Red Bull Racing เกิดขึ้นในอีก เจ็ด เดือนให้หลังจากเหตุการณ์ที่มอนซาวันนั้น ซึ่งมาจากฝีมือของเซบาสเตียนเวทเทล นักแข่งคนเดิม ในรายการ Chinese Grand Prix สองพันเก้า หากใครชอบหรือโดนใจฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ